พิจารณาข้อมูลจากตารางแล้วเติมคำตอบ ปริมาณและมูลค่าการส่งออกข้าวของไทย ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปี พศนะคะ แล้วก็ปริมาณ หน่วยเป็นตัน มูลค่า หน่วยเป็นล้านบาท โจทย์ถามว่า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งออกข้าวเป็นปริมาณกี่ตันนะคะ เราก็ดูปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งออกข้าวเป็นปริมาณกี่ตันนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ เก้าล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเก้าตัน พิจารณาข้อมูลจากตารางแล้วเติมคำตอบนะคะ ปริมาณและมูลค่าการส่งออกข้าวของไทย ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีปี พศมาให้นะคะ ปริมาณ ตัน มูลค่าล้านบาท โจทย์ถามว่า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งออกข้าวคิดเป็นมูลค่ากี่ล้านบาท ดูในตารางนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งออกข้าวคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาท ข้อมูลจากตารางนะคะ โจทย์ถามว่า พศใด มีปริมาณการส่งออกข้าวมากที่สุด คิดเป็นมูลค่าเท่าใดนะคะ มี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปริมาณการส่งออกข้าวมากที่สุด นะคะ ส่ง ส่งออกข้าวมากที่สุด อันนี้ประมาณหก ล้านตัน อันนี้สิบล้านตัน อันนี้เก้าล้านตันนะคะ เก้าล้านตัน ที่มากที่สุดก็คือ สิบล้าน เก้าแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตัน นะคะ ก็คือ ในปีพศอะไรนั่นเองคะ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีปริมาณการส่งออกข้าวมากที่สุด คิดเป็นมูลค่าเท่าใดคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คิดเป็นมูลค่า นะคะ เราก็เขียนตามเลยค่ะ ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ลุงจำได้ เออที่มันเข้าบ้านกูไปแล้วนี่
จากตารางนะคะ โจทย์ถามว่าพศใด มีปริมาณการส่งออกข้าวน้อยที่สุด คิดเป็นมูลค่าเท่าใดนะคะ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราดูสิคะปริมาณที่ส่งออกที่น้อยที่สุด ก็คือ หกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสิบหก ตัน นะคะ ก็คือในปีพศ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีปริมาณการส่งออกข้าวน้อยที่สุด คิดเป็นมูลค่าเท่าใดคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
เออ
จากตารางปริมาณและมูลค่าการส่งออกข้าวของไทย ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โจทย์ถามว่า ปริมาณการส่งออกข้าวของพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้อยกว่า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กี่ตันนะคะ เราก็ดูในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้อยกว่า น้อยกว่ากันเท่าไหร่ก็ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบก็คือนำปีที่มีจำนวนมากกว่าก็คือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแล้วก็ลบด้วย ปริมาณของพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ทำการลบหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ ทำการลบหลักสิบค่ะ เจ็ด ลบแปด ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด ลบแปด เหลือ แปดแล้วนับให้ถึงสิบเจ็ดค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เก้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ทำการลบหลักร้อย สาม ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือสอง สองลบเจ็ดไม่ได้ ยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบสองค่ะ สิบสองลบเจ็ดเหลือ ห้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย ต่อไป เก้า ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือแปด แปด ลบเก้าไม่ได้ มีอยู่แปด ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปด ลบเก้าเหลือ เหลือเก้านะคะ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักพัน ต่อไป หก ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือห้า ห้า ลบห้าเหลือ ศูนย์ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหมื่น ทำการลบหลักแสน เก้า ลบเจ็ดเหลือ สอง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักแสน ทำการลบหลักล้าน สิบ ลบเก้าเหลือ เหลือหนึ่ง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักล้าน เราก็จะได้ว่าปริมาณการส่งออกข้าวของพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้อยกว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ตัน จากตารางปริมาณและมูลค่าการส่งออกข้าวของไทยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โจทย์ถามว่ามูลค่าการส่งออกข้าวในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มีมูลค่ากี่บาท หน่วยเป็นบาท ในตารางมูลค่าหน่วยเป็นล้านบาท แต่โจทย์ถามข้อหก มูลค่าหน่วยเป็นบาท เราก็จะต้องเขียนในรูปของล้านบาท ให้อยู่ในรูปของบาทนั่นเองนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลค่าเราเขียนตามที่ตารางบอกมาก่อนเลยค่ะ ก็คือ นะคะ เขียนตามเลย หนึ่งแสน ห้าหมื่น สี่พัน สี่ร้อยสามสิบสี่ นะคะ อันนี้ยังเป็นหน่วยล้านบาทอยู่ใช่ไหมคะ เราจะทำให้เป็นหน่วยบาทก็คือต้อง เติมล้านเข้าไปนะคะ ล้านก็จะมีศูนย์อยู่ หกตัว เติมศูนย์เพิ่มไปทางด้านหลังหกตัวนะคะ
SUPERKATT.